สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวศรัทธาหลวงปู่ทิมหรือศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับผม ก็วันนี้จะเป็นบล็อกสุดท้ายของชนะจนแล้วนะครับก็จะเป็นบล็อกบ่าขีด หรือว่าบล็อกทองคำนะครับผมบล็อกนี้ต้องสังเกตกันดีๆนะครับ เพราะว่าบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่ พวกที่เขาหลอกเซียนนะครับ จะทำบล็อกนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำค่อนข้างเหมือน แต่ก็จะมีหลายๆจุดที่ไม่เหมือน แต่ถ้าเกิดเรามองในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเรามองในลักษณะที่เขาเอามาขายที่ในออนไลน์เนี่ยครับ ถ่ายรูปแบบไม่ชัดเบอร์มั่ง หรือถ่ายลักษณะโค้ดไม่ชัด หรือว่ารายละเอียดไม่ชัดเนี่ย เราสามารถอาจจะโดนเสียตังค์ไปฟรีๆได้ครับ โดยบล็อกนี้นะครับผมคือบล็อก ทองคำหรือบล็อกบ่าขีดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับผม เชิญเลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมโบ้นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูชมเหรียญชนะจน บล็อกบ่าขีดหรือบล็อกทองคำนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ บล็อกบ่าขีดหรือบล็อกทองคำ นี่ผมให้ดูสภาพเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ออกค่อนข้างที่จะเงางามนะครับผมเราดูก่อน อันนี้ด้านหน้านะครับ ดูข้างขอบตัดนะครับ ดูหลังครับ โอเคนะครับ ดูข้างขอบตัดครับ เราดูด้านหน้าอีกรอบครับ บล็อกนี้นะครับบล็อกชนะจนบล็อกบ่าขีดหรือบล็อกทองคำนะครับผม มันก็ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนทำไมบล็อกนี้ถึงเรียกบล็อกบ่าขีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วน ไหปลาร้าขององค์หลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กล้องส่องแล้วเข้าไปเนี่ย จะมี ขีดคมๆอยู่3ขีดนะครับ เขาถึงเรียกกันว่าบล็อกบ่าขีดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ว่ามีไหมเรามาชมรายละเอียดกันครับ เห็นขีดลงมาไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดว่าเป็น3ขีดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูเหรียญจริงเนี่ย จะมี3ขีดอยู่เรียงกันครับ โอเค และบล็อกนี้นะครับ ของปลอมมีขีดเหมือนกันครับผม แต่มีขีดเดียวครับ บล็อกนี้ของปลอมมีขีดเหมือนกันนะครับ แต่มีขีดเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาชมเหรียญอีกเหรียญนึงนะครับ เป็นเหรียญ อีกเหรียญนึงนะครับว่ามีขีด3ขีดเหมือนกันไหม เหรียญนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงไหปลาร้าขององค์หลวงพ่อจะมีขีดออกมา3เส้นนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเห็นชัดเจนเนาะโอเคมีทั้ง2เหรียญนะครับ จุดหนึ่งนะครับ และจุดที่2ที่ผมดูในบล็อกนี้นะครับผม ช่วงของ เนี่ยครับขอบดูขอบบล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้นะครับขอบตั้งนี่นะครับ ขอบตั้งนี่นะครับ เนี่ยขอบนี่นะครับ ขอบตั้งนี่ครับ ก็จะตั้งเล็กสวยงามนะครับผม ตั้งแล้วงานออกค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแต่จะเป็นลักษณะเส้นที่ค่อนข้างเล็กนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ตั้งเล็กชัดเจนไหม โอเคเห็นไหมครับ ตั้งจะเป็นเส้นบางๆครับเส้นบางๆ โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้บล็อก ทองคำนะครับแล้วก็มีจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมดูในบล็อกนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ตรงรอย ตรงขอบเส้นนะครับจะมีขอบเส้นเล็กๆขึ้นมาเหนือข้างๆขอบมันเส้นเล็กๆเห็นไหมครับบริเวณเดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ปีกนกนี้จะโค้งใช่ไหมครับจะโค้งอย่างนี้แต่ว่ามันจะมีเส้น ตัดตรงนี้ครับผมเล็กๆเส้นที่ผมบอกมีไหม โอเคเห็นไหมครับ ถ้าดูตาเปล่าเห็นเส้นเล็กๆนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใต้ขอบใต้ตั่งนะครับก็จะมี เห็นไหมครับเส้นก็จะคมๆครับนะครับดูใต้ตั่งนะครับใต้ตั่งเหรียญนี้นะครับค่อนข้างจะเรียบเนียนนะครับจะไม่มีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ ใต้ตั่งบล็อกนี้นะครับค่อนข้างจะเรียบเนียนนะครับ จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะเรียบเนียนนะครับใต้ตั่งนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ของเก๊ที่ผมดูนะครับ ดูตรงปลายบัวนะครับปลายบัวใต้ตั่งนะครับปลายบัวใต้ตั่งนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้น นูนออกมาเป็นปลายบัวนะครับ จะเป็นเส้นนูนออกมานะครับ เส้นนูนที่ปลายบัวนะครับ มันจะเป็นนูนออกมานะครับ แต่ของเก๊นะครับ มันจะเป็นเหมือนเส้นขีดนะครับ ขีดลึกเข้าไปครับ คนละอย่างนะครับ อันนี้เส้นมันจะนูนออกมานะครับ ตรงปลายบัวนะครับ เห็นไหมครับ คมๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นของเก๊นะครับ จะเป็นรอยขีดครับ รอยขีดเข้าไปนะครับ เหมือนเอาเข็มนะครับ ขีดให้เป็นรอยปลายบัวอย่างเงี้ยครับ เหมือนเอาไม้แหลมๆนะครับ ขีดให้เป็นลักษณะเส้นของปลายบัว แต่ว่าถ้าเกิดของแท้นะครับ เห็นไหมครับ ปลายบัวจะนูนออกมานะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะนูนออกมาครับ ปลายบัวครับ ส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะดูตรงซอกแขนขององค์หลวงพ่อแขนขวาองค์หลวงพ่อนะครับ ตรงช่วงข้อพับข้อศอกนะครับ จะมีเส้นคมๆอยู่ประมาณ3เส้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ซอกนี้มีไหม คมๆนะครับ อยู่3ติ่งครับ เห็นไหมครับ ตรงซอกนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดเนาะ โอเค ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เหมือนจะมี ติ่งเกินออกมานะครับ เห็นไหม3อันนะครับ เราลองดูอีกเหรียญนึงนะครับ มีไหม เราจัดให้ มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับ3อันชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับ ซอกแขนหลวงพ่อนะครับผม จะมีเส้นวิ่งออกมาประมาณ3เส้นนะครับ เหมือนช่วงบ่านะครับ บ่าขีดเห็นไหมครับ นี่องค์นี้เห็นชัดเจนเลยครับ บ่า3ขีด3อันนะครับ เห็นไหมครับ บ่าขีด3ขีดครับ องค์นี้เห็นชัดเจนเลย เหรียญนี้นะครับ มาดูโค้ดครับ โค้ดของเก๊ที่เป็นบล็อกนี้นะครับ จะแกล้งตอกไม่เต็มนะครับ เรามาดูโค้ดกันครับ โอเค ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งของโค้ดนะครับ ที่ตอกเต็มๆนะครับ ดู ตรงจุกน้ำเต้านะครับ จุกน้ำเต้าทางด้านซ้ายมือล่างนะครับ จุกน้ำเต้านะครับ จะมีเส้นแตกเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ แตกออกมานะครับ ถ้าโค้ดตัวไหนตอกชัดนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันจะเป็นติ่งตรงฝาน้ำเต้าครับ เห็นไหมครับ ซ้ายมือเรานะครับ ซ้ายมือล่างเรานะครับ เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งตอก โค้ดชัดไหม โค้ดตอกตรงนี้ถึงจะไม่ชัดนะครับแต่ติ่งก็มานะครับผม ติ่งตรง จุกน้ำเต้านะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายล่างนะครับเห็นไหมครับตรงจุกน้ำเต้านะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกเล็กๆวิ่งอยู่ครับ ผมว่าตัวนี้ถ้าเกนี่ทำยากเลยครับ แต่บางอันตอกก็ไม่เห็นนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตตัวไหนที่ตอกมาจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูโค้ดนะครับโค้ดเหรียญนี้เป็นยังไงครับโค้ดทอทหารนะครับ เห็นไหมครับโค้ดทอทหาร ตอกไม่เต็มนะครับ เหรียญนี้ตอกไม่เต็มแต่เราดู ลักษณะของรัศมีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพวกปลายรัศมีเห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมคมชัดเลยครับ ปลายรัศมีจะเป็นเหลี่ยมคมชัด เห็นไหมครับ ถือว่าตอกค่อนข้างลึกนะครับแต่ตอกไม่เต็มเห็นไหมครับ โอเคชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก่อนไปด้านหลังเรามาดูหูกันครับ หูค่อนข้างจะ ดูครับ เรียบร้อยนะครับแต่ซอกข้างๆมีเนื้อเกินไหมเดี๋ยวผมขอส่อง ดูแป๊บนึงนะครับ โอเคครับตรงช่วงนี้ครับอาจจะมีเนื้อเกินบ้างนะครับแต่เราดูเหรียญรวมเป็นหลักนะครับบางคนว่าถ้าเกิดมีเนื้อเกินตรงนี้เป็นของเก๊ ไม่ใช่นะครับผม เราต้องดูโดยรวมของเหรียญไว้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญนึงนะครับมีไหม เนื้อเกิน เหรียญนี้ไม่มีนะครับแต่บล็อกเดียวกันเห็นไหมครับ เหรียญนี้ไม่มีเนาะ โอเค เรามาดูทางด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันขององค์หลวงพ่อนะครับ เป็นยันนะครับรอบเลยแล้วก็ ถุงยันก็ถุงเงินนะครับก็จะมีหูเดียวนะครับมีเชือกเส้นเดียวนะครับแล้วก็ตัวถุงก็จะไม่นูนเหมือนบล็อก เชือก2เส้นนะครับเห็นไหมครับ ดูหลังหูครับมีเสี้ยนไหม มีเสี้ยนวิ่งคมๆเหมือนกันนะครับบล็อกนี้ เห็นไหมครับเห็นเส้นคมๆไหมครับโอเคมีเนาะบล็อกนี้ก็มีนะครับ ทีนี้ครับจุดจ่ายตังบล็อกนี้ที่ผมบอกว่าตัวตัด อาจจะไม่เหมือนนะครับอาจจะมีตัวตัด2ตัวนะครับ เรามาดู ตัวตัดของบล็อกนี้เลยนะครับ แต่ บางบล็อกนี้บางตัวก็จะเป็นตัวตัดที่ผมเคยนำเสนอที่15นาฬิกานะครับ แต่ดูตัวตัดตัวนี้ครับโดยคร่าวๆนะครับดูที่15นาฬิกา ประมาณ 15 นาฬิกานะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวตอกตัวตัดตัวเดียวกันไหมแต่ลักษณะมันไม่เหมือนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้นะครับนี่เป็นตัวตัดของบล็อก เข่าแตกจีวรผดนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างตัวตัด ผมไล่จาก หูเหรียญเลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเหรียญ ซ้ายมือจะเป็นเหรียญ บล็อกทองคำนะครับขวามือจะเป็นบล็อกเข่าแตกนะครับ ดูนะครับซ้ายมือจะเป็นเหรียญ บล็อกบ่าขีดนะครับ ซ้ายมือบล็อกบ่าขีดขวามือเป็นบล็อก เข่าแตกจีวรผดนะครับดูรอยตัดครับ เห็นไหมครับ ตรง 15 นาฬิกานะครับที่ผมดูอยู่ทุกเหรียญทุกบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมเอาเหรียญมาให้ทุกท่านช่วยผมพิจารณานะครับ เห็นไหมครับ ผมว่ามันมีความต่างนะครับผม เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิด มันตัวตัดตัวเดียวกันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะออกมา ถ้าเกิด จุดต่างมันอาจ จะไม่หลายจุดขนาดนี้แต่นี่มันหลายจุดนะครับ 1คือตรงนี้นะครับ2ตรงอื่นก็ไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับก็เป็น เหรียญชนะจนนะครับบ่าขีดหรือบล็อกทองคำนะครับผมก็แจ้งรายละเอียดไปทุกๆอย่างแล้วนะครับก็คือบล็อกนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่แจ้งไว้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะบล็อกนี้ค่อนข้างจะทำเกได้ดีนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อถ้าเกิดเราจำได้เรา จำตำหนิจำอะไรต่างๆก็จะไม่โดนแน่นอนนะครับก็ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็มีเจตนาที่จะเผยแผ่ บารมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับผมเพื่อให้ทุกคน ได้เข้ามาศึกษาเข้ามาดูนะครับเหรียญท่านเป็นเหรียญ ที่สวยงามนะครับแล้วก็ท่านเป็นพระปฏิบัติที่ดีนะครับผมทนุบำรุงศาสนาและสร้างความเจริญรอบข้างวัด อย่างต่อเนื่องนะครับผม ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ